ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH เช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผม เป็นจังไดมีคนคิดหอดบ่หายไปโดนนี่ กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะทำต่อดีไหมใน YouTube นี่ รู้สึกเหนื่อยๆท้อๆแล้วทุกคน ทำต่อดีไหมเนี่ย ฝากคอมเมนต์ด้วย จะมีคนดูไหมเนี่ยถ้าทำต่อเนี่ยเฮ้ย มนุษย์ร้ายครับผมก็ช่างมาเถอะ มาเราก็มาดูกันดีกว่าวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนอันหานี่นะผมก็คือปืน M4A1 ซึ่งผมได้ไปเก็บมาแล้วนะผมมีใครได้ไปดู stream หรือเปล่าคือผมไปนั่งเก็บมาประมาณ3ชั่วโมงนะผมก็เป็น นี่เลย ตัวชิปเนื้อชั่นเนี่ยเป็นชิปเนื้อชั่นนี่ไปเล่นครับผมที่1ก็จะได้35อันนะครับผมก็เล่นสัก10เกือบ10เกมอ่ะ เล่นหลายเกมอยู่เท่าไหร่อ่ะมันได้35ใช่ไหมล่ะก็ไปเล่นเอาจนกว่าจะได้เนาะแต่ผมก็ไปเล่นอ่ะ3ชั่วโมงวันเดียวอ่ะได้ ก็ได้มาแล้วเป็น skin ปืนถาวรนะจ๊ะบอกเลยว่าถาวรระดับนี้แล้วต้องถาวรเท่านั้นพูดเลี้ยวห้าหัวมั้งเดี๋ยวเราก็มาดูก่อนว่ามันถาวรจริงหรือเปล่านะผมก็เป็นนี่เลยอัตราในการยิงบวก2ผมระยะ บวก1ครับผมความเร็ว reload ทุยความเร็ว reload หายเป็น1นะครับผมแล้วมันก็ สวยงามพระราม8กันเลยทีเดียวเป็น ไฟเนาะ สวยงามพระราม8กันเลยทีเดียวผมเรามีการอัปเดตใหม่มากมายครับผมซึ่งเราก็หายไปนานก็ไม่ได้เอารีวิวอะไรเลยผมซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละก็ลัคกี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะผมซึ่งผมไม่มีทุนว่ะเฮ้ย แต่ว่าน่าจะหมดเยอะแล้วก็สงกรานต์นี้สีชมพูนะผมก็ นี่อันนี้ก็จะเบิร์ดไลท์กันนะผมนี่ดูดิ10 ครั้ง250 ห้าขวเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ต้อง นี่เลยรีวิวปืนนี่ก่อนครับผมแล้วก็มีชุดนี้มาชุดอะไรเนี่ยเทศกาลสงกรานต์ผมเราก็ซื้อไป899ครับผมใครที่ไม่ได้สั่งจองก็ขออภัยด้วย ก็สั่งเนาะ จ่ายเงินสำเร็จปุ๊บแล้วมันได้เลยหรือเปล่ามันได้อยู่ใส่เลย น่าจะเข้าตัวเลยหรือเปล่าแล้วเราก็ไป ตัวละครเอา ตัวละครอ่ะถึงแล้วแล้วก็แต่งตัวนะผมแล้วก็ไปดูที่แพ็กเกจอ่ะนี่เลยได้อะไรบ้างโอ้โหได้2ชุดเลยนะผมปัดที่ทั่ว ก็ได้2ชุดนะก็แบบว่าคุ้มสำหรับใครที่ซื้อไปก่อนก็ เสียใจน้ำนะจ๊ะเสียใจน้ำเด้อผู้ใดไปซื้อก่อนนะก็ได้หมวกมาแล้วเห็นป่ะนะ ก็ได้แล้วบัดทีนี้ ก็ตามนั้นแหละมาเราก็จะไปรีวิวกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนหรือว่ามันจะยิงรัวขนาดไหนครับผม ไปเลย เอาเลยครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันที่นี่ มาดูมาเราก็มาดูเปลี่ยนกันก่อนซึ่งเป็นรายไฟแต่ว่าไฟนี่เป็นสีทองพูดเลียว นี่โคตรเท่กันเลยทีเดียวครับ บอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมเดี๋ยวเราบักงอเนี่ยมันมายืนเห็นอย่างมาแดบโชว์นี่ตบหมอกตบมือผู้นี้เพิ่นนี่เบิ่งปืนไว้เบิ่งปืนไว้ปืนแพงนี่หายากพร้อมสิบอกให้นะ มาจะไม่พูดเยอะเจ็บคอไปลุยกันในเกมเลย เอาเลยครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เกมแล้วบัดทีนี้เราก็จะลงกันที่พีคไปเลยครับผมไป ดูเหมือนว่า เครื่องบินจะบินไกลวะ มันบินมาฝั่งนี้ฮัลโหลโอ้โห ลายมันไม่ใกล้เลยไม่เป็นไรเราถึงตรงไหนเราก็จะถึงตรงนั้นแหละครับผมจังหวะนี้เราก็น่าจะถึงตรงบ้านแตกนะครับผมนี่เพราะเราโดดทีหลังเราต้องถึงไกลกว่าเพื่อนนะผมว่าเราต้องมาดูก่อนว่าได้อีหยังเนี่ยฮอดปะเนี่ยถึงชั้น2ไหมเนี่ยโอ้โหถึงชั้นแรกก็ไม่ถึงครับผมเดี๋ยวขอเลี้ยวดูตรงปืนนี่มีปืนหรือเปล่าเฮ้ยมีปืนบอกเนื้อผม AN ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงแลนมามีเสียงแลนมาอย่างมาทำไมล่ะครับเอาเกือบแตกยังไงโอ้โหโดนปืนลุดเกือบแตกกูฮาขวมึงทีแลนไปใส่เพื่อนแลนไปใส่โอ้โหโดนไป37ครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหบักเสือเหลืองมาแล้วพูดแล้ว จะเอะโอ้ยไปพูดแล้วไปแล้วจังหวะนี้ยังไงมันโอ้เราก็ไม่แลนเร็วมันจิบแลนไปใส่เพื่อนแลนโอ้ยถือไป2นัด3นัด4นัด5นัด6นัดหัวเสียบกันเลยทีเดียวครับผม ไปฆ่ามันบักโง่ ไปอเล็กไปฆ่ามันสวยแตกหนึ่งครับผมอเล็กนั่นละสวยบัดนี้เราก็จะไป เก็บของก่อนเดี๋ยวโอ้ยหมวก2สวยพี่สวยกันเลยทีเดียวผม ทั้งพุ่นเป็นไงทั้งพุ่น เชียร์ไป เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนยากบ่มีได้บัดนี้โอ้โหเก็บปืนได้กระบอกเดียวนี่แลนไรเลยหาขวไม่ว่าเดี๋ยวโอ้โหได้กอซ่าสวยสวยสวยโอ้โหเดี๋ยวปืนรุดมันสวยได้ปืนรุดแล้วบัดที่นี่ สวยงามพระราม8กันเลยทีเดียวครับผม นี่มาเราก็จะยัดลูนก่อน สวยปั๊มยาพร้อม โอ้ยให้จับ3มาเฮ้ยเอาจับ3ไปใส่เอากระสุนออกนี่เราเดี๋ยว มันคือมีอันนี้วะโอ้ยซากันแล้วทั้งผลเดี๋ยวโอ้ยผู้ไม่ออกมันอยู่เห็นยังไงมาจังวันนี้ยังไงมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยจ้าโอ้ยไปเพื่อนเราโอ้ยจังหวะนี้โยนนั่นนี่มันยืนทำไมยืนให้ยังยืนให้ยังแลนเรียบร้อยครับผมโอ้ยล่มไปแตก1แตก2แตก3เบิร์ดตีกันเลยทีเดียวผมตีเนี้ยน่าจะตีใหม่นะผมคนละตีกับตัวที่ผมยิง2ตัวนั่นนะผม นาซีแตกกระเจิงวันนี้ไปแล้วครับผม ดู skin ปืนเสียโหลคู่กันเลยอ่ะ ไปเฮ้าหาเก็บของคุณเหรอ อ่ะ หลังจากที่ปล้นของบนพีคเรียบร้อยผมเราก็มาอยู่กันที่โพชินอกเนื่องจากไม่เจอคนเลยนะผมเราก็ได้ M4 แล้วก็ของแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนตรง บ้านหลังไงครับผมแล้วมันอยู่ไหนล่ะบัดทีนี้บอกเลยว่าตอนนี้เลือด170ผม skin เจาะเกาะทำงานนะผมยังไงโอ้โหยิงเขาเจอ10 11 10 10โอ้โห ยิงไปอย่างรวดเร็วเกือบแตกครับผมบอกเลยว่าเกิน100แน่นอนเมื่อกี้ยังไงมันแลนไปแล้วมันโอ้โห ไปแล้วไปแล้วมันอยู่ไหนโอ้มันจะมาชุบเพื่อนมันจะมาชุบเพื่อนชุบมูติชุบมูชุบมูติเรียบร้อยผมดาวไปจังหวะนี้ยังไงเอาตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเอาบ่หือเรียบร้อยมูลมมูลมแตกหนึ่งแล้วยังไงเหลือตัวหลังหินเหลือตัวนั้นจะเอาออกมันจะเอาบ่หือบอกแล้วว่าอย่าบ่ปั๊มอย่าปั๊มเดี๋ยวเฮ้ยมีตัวมาอีกว่าข้างล่างข้างล่างยิง11 11 11 16 10โอ้โหเจ็บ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 เรียบร้อยแต่เบิร์ตีผมเหลืออีกตีไหมตีไหมมาเลยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราขอปัญญามันบ่ทันเราขอนั่งยิงหัวเรียบร้อยผมหัวระเบิดกันเลยทีเดียวครับผมโอ้แตกนึงครับผมแล้วยังไงเพื่อนมูเจ้าอยู่ใส่ละบัดนี้มูอยู่ข้างล่างบอกมูอยู่ข้างล่างมันจะแลนมาอย่างแลนมาอย่างแลนมาสูบมูติหือแล้วยังไงล่ะครับ MC ทอง MC ทอง MC ทองได้เนี่ยหรูบ่ยันจักเม็ดเลยบอกเหรอโอ้โหบอกเลยว่าปืนนี้เพิ่มความเร็วการยิงมา2ขีดเลยยังไงจะแลนออกมาแลน ไม่บ่ถึก ลบท่านว่าหรู อย่าไปไหนมีรถคันนึงอันแน่มันขึ้นรถมันขึ้นรถขึ้นรถยังหยังบอกแล้วว่าอย่าขึ้นรถเรียบร้อยเข้าหัว99ดาว1ครับผมแล้วยังไงอยู่ใส่อีกเรียบร้อยถึงซ้ำตายไปผมแล้วยังไงมันอยู่ใส่อีกตัวหนึ่งมันอยู่โกนมาตัวทุยบอกว่าสายของกูอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ครับผม อยู่ตู้คอนเทนเนอร์กันไรทีเดียวครับผมอยู่ใส่ละบัดนี้เอ้ยออกมาออกมาทำไมออกมาทำไมเรียบร้อยแตกครับผมแตกก็ซ้ำตายไปครับผมเรียบร้อยแตกไป3ครับผมตีนี่ commonbaby เมาครับผม โอ้โหลูกซองสกาเฮ้ย scope ซีสวยพี่สวยเอาออกเอาออกวันนี้เอา scope ซีมาใส่ละครับผมวันนี้โอ้โหดูเหมือนว่าเพื่อนมันจะหายไปแล้ว หลังจากที่เราเคลียร์โรงงานเสร็จแล้วเราก็วิ่งขึ้นมาผมย่านมันมีโตอยู่ บ้านเขียวๆนี่เด้อบ้านหลังเดียวเนี่ย เพราะว่ามันเป็นขอบวงเนาะอาจจะมีตัวนะผม ซึ่งเพื่อนเราก็บอกว่ามันมีตัวอีหลีว่ะเฮ้ยอยู่ไสล่ะเฮ้ยโอ้นั่นไงนั่นไงซองไฟซองไฟที่หือโอ้ ฮันแน่ลบในบ้านบ่หือเดี๋ยวพูดเลยมันชักปืนข้างๆโอ้ยมันชักมีดแล้วหรูแล้วยังไงก็มาดิครับมาดิครับมาทำไมโอ้ยเดี๋ยวถือกระทะใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวยัดลูกก่อนยัดลูกก่อนทำไมจะมันยิงมาดิครับเรียบร้อยถือลาดไปครับผมโอ้ยโดนเฮดโทเชชมพูลาดจังวันนี้ยังไงตัวพิงเจ้าแลนไปใส่ละครับเรียบร้อยครับผมโดน MCA1 ทองคำยิงไปยิงไปจังวันเดี๋ยวหัวมันยิงซอยหัวมันยิงหัวมันยิงซอยแล้วยังไงจะวิ่งกลับไปโอ้ยวางหันแลนออกมาบัดนี้ถือดักมันแลนเข้าไปไม่เลยครับผมจังหวะนี้ยังไงจะโผล่หัวออกมาหรือเปล่ามันโผล่หัวออกมาหัวแตกหัวแตกซะบ่หัวแตกซะบ่ถือไป18จังหวะนี้ยังไง ลูฟี่แลนเข้าไปก็บอกโง่ไอ้โง่ไอ้โง่ยังไงยังไง ลูกซ่องนิ่งมั่วเลยครับผม ขอยิงอยู่ข้างนอกน่าจะไหวหรือเปล่าเราไหวหรือเปล่าเรียบร้อยผมโดนโอ้ยลูกซ่องยิงลมไปครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโดนซ้ำตายไปอย่างรวดเร็วผมบักโง่แลนเข้าไปกันยิ่งบอท่านครับผมจังหวะนี้บังเกอร์ก็หมดไปแล้วจังหวะนี้จะแลนเข้าไปซอยแล้วยังไงมันคือยิ่งงากแท้มันเหลือจากโตเดี๋ยวนี้ฮัลโหลมันอยู่ตรงไหนแล้วผมเรียบร้อยผมตายไปอีกหนึ่งครับผมเบิร์ดไป โอ้โหเรียบร้อยครับผมเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวครับผม ปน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 หัวไอ้บอสวยสวยงามพระราม8กันเลยทีเดียวครับผมปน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 ให้มันเต็มครับผม เนื่องจากว่า M4 อันนี้นะครับผมไม่ได้เพิ่ม damage เนาะเราจึงต้องใช้ปลาย3นะครับผมเพราะว่าdamage มันจะได้ไม่ลดนะผมจะได้แบบ damage เพียวๆกันเลยทีเดียวครับผมแบบว่าแห้งๆกันเลยทีเดียวผมถ้าใส่เก็บเสียงไปมันจะเบานะผมก็เลยใส่ปลาย3แม่งเลยนะครับผม แล้วจากวันนี้เราก็ กลับมา peek อีกเช่นเคยนะผมดูเหมือนว่าแถวนี้อาจจะมีคนนะครับผมเฮากะทีแล้วเฮ้ยบ้านกลางว่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเป็นนิดๆนะครับผมนี่เป็นติ้วนิดหน่อยครับผมมา เราก็จะ อ้อมอ้อมก่อนมีตัวกี่ตัวละบ้านกลางอ่ะเบิ่งก่อน ใจเย็นๆครับผม อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวตายฟรีครับผมวงอยู่นี่นะผมมันต้องวิ่งลงแน่ๆเลยครับผมเราก็จะดักยิงฟรีนะครับผมยิงฟรีสปอร์ตกันแล้วทีเดียวครับผม ตอนนี้คนเหลือ11คนแล้วนะครับผมโอ้วงกับจีบีเฮ้ยยังไงตัวบ้านกลางเห็นอยู่นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยผู้นี้เพิ่นนั่งก็โจอยู่ทั้งบ้านย่านแต่เฮาเห็นจังใดก็เห็นคือเก่าล่ะครับผลโพมากสันยังไงจะเอาหรือเปล่ามีการโพหรือเปล่าก็ผมบอกเลยว่าตอนนี้เราเลือด174ก็แบบว่าทำให้เลือดมันลดนะผมเพื่อจะได้แบบว่าเฮ้ยหลังเขา จะได้เจาะเกาะยังไงมันจะแล่นไปเอาเปิดไปจังหวะนี้ยังไง11 12 13 12 13โอ้โห บ่แตกเลยจังไหนเดี๋ยวนี้5ขวบเอ้ยเจ็บคักว่าเนี่ยเจ็บบักโคตรเจ็บเลยล่ะครับผมยังไงยังไง ยิงไปยังไงเรียบร้อยครับผมแตกไป ลาดทันครับผมนี่เฮโตเกียวชมพู่ยังไงเจ้าแลนเขาเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งโอ้โหยิงไม่ทันครับผมยิงไม่ทันจังหวะนี้ยังไงยังไงโอ้ยแล้วมันอยู่ไหนมันจะโอ้ยตัวมันหลุดแมปไปครับผมจังหวะนี้มันหลุดกรอบที่จะยิงได้ผมระยะยิงมันหลุดออกไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหแลนขึ้นไป แลนขึ้นไปโอ้โหเต็มบ้านแล้วผมตอนนี้โอ้โหแลนไปแล้วโอ้นั่นเอ๊ะมันจะโผล่มาทำไมล่ะฮัลโหลเกาะบอกก็มีเด้อเจ้าสายก็มีจะเอายังไงเหรอเซียวจังไดล่ะครับมูแล้วครับพวกเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนกองนึงครับผมแล้วยังไง ตอนนี้คนเหลือเท่าไหร่เหลือ7คนแล้วแล้วมันอยู่สันมันจะเบายังไงล่ะครับเล่ายังไงล่ะครับโอ้โหเจ็บหนักเจ็บคักอยู่นะครับผม ยังไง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 มันจะยิงช้าไปนิดครับผมแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ MC นะได้อยู่นะหรือเสียวหรือเสียวหรือเสียวอย่าไปผ่าน หรือเสียวหรือเสียวหรือเสียวต่อยสองหรือไฟต่อยสองยังไงยังไงข้างหลังไม่น่าจะมีแล้วเหลือแต่ตรงข้างบนบ้านนี่แหละยังไง3ตัวบอกเหืออยู่เทิงเนี่ย ยังไงออกบอวงก็กำลังบีบแล้วครับผมจะโผล่แล้วมันจะโผล่ไปขวาโผล่ไปขวาแล้วยังไม่จะออกมาทำไมออกมาทำไมโอ้เจ็บเจ็บโอ้โหนัดละ28 27ครับผมโอ้ยยิงสูงสุดได้แค่นี้แหละเพราะว่ามันยิงได้แค่นี้นะครับผม <laughs> damage สูงสุดแล้ว28เนี่ยเพราะว่ามันไม่เพิ่ม damage เนาะอันนี้มันเพิ่มแต่ยิงเร็วนะผมเอายังไงมี เราต้องอ้อมนะผู้ชม มันสนใจข้างบนอยู่เราต้องให้เพื่อนเราแบบว่า ล่อไว้นะผมล่อไว้เดี๋ยวเฮ้ย มันอยู่ไหนโอ้โหลืมไปมันวางระเบิดไว้กันผู้ชมเดี๋ยวให้น้องล่อไว้เราก็จะไปบ้านแอลแล้วก็ไปลอยยิงหัวมันนะครับผมนี่มันเป็นแผน เบิ้งไว้ครับผมเราต้องเล่นให้หลากหลายผมจังวันนี้เราก็วิ่งอ้อมมาแล้วบัดทีนี้มันอยู่ตรงไหนมันอยู่บนหัวแหละเมื่อกี้นั่นดีนั่นเห็นแล้วเห็นโตเอายังไงจุกขวาจุกซ้ายจุกซ้ายจุกขวายังไงเอายิงเอาจะเข้าหัวไปเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้เข้าหัวไป3 เมตรครับผมแล้วก็ล้มไปครับผมแล้วระเบิดอยู่ไหนเอ้ยระเบิดว่างบอแมนต้องเอาระเบิดป่าครับผมจังหวะนี้ป่าไป2 ลูกแล้วไปซ้ายอีก1 ลูกครับผมแล้วจะระเบิดหรือไม่ครับผมจังหวะนี้เอาเรียบร้อยแตกไป1ครับผมแตกไป1แล้วมันอยู่ใส่ระเบิดที่นี่จ้าอิ่ม หายเอ้ยได้ไงระเบิดวางโอ้โหมันวางไว้หลายอันอยู่นะเดี๋ยว จำได้ว่าวางไว้เยอะมากนี่ไงเข้าหัวไป3 เมตรนะผมแล้วยังไงตัวขวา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 แน่ ฮันแน่เกือบตายมึงเดี๋ยวมันมีตัวข้างบนบ้านอีกใจเย็นๆมันวางระเบิดไว้ครับท่านผู้ชมบ่อยากขึ้นเลยป่ะไม่เป็นไรวงอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมันก็โดดลงมาครับผม บ่ขึ้นก็ได้วะ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ เดี๋ยวก็ฮู้เดี๋ยวก็ฮู้นะ แล้วยังไงตัวทั้งพุ่นก็มีครับผมแล้วข้างบนหัวมันมีนะ ใจเย็นๆอยู่ทั้งหัวมีเอ้ยยังไงบักเทิงเลยสิเอาเอ้ยบักนาโอ้ยมันยิงกันกับข้างบนนะผมเดี๋ยวเราก็หลบหลังเสานี้มีเสาเดียวให้หลบครับผมแล้วยังไงเฮ้ยมันโดดลงมามันจะโดดลงมาเห็นยังครับยังไงเรียบร้อยรู้ตายไปผมจังหวะนี้แล้วมันอยู่ไหนเดี๋ยวมันแลไปเพื่อนเราจะเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนแล้วยังไงวงมา จังหวะนี้ไม่ต้องขอตั้งไอ้บอก่อนยังไงมันอยู่ใส่ระเบิดนี้มันยิงเจาะไอ้บอยโอ้โหไอ้บอแตกอย่างรวดเร็วขอตั้งไป2 อันนะผมจังไงก็โอ้โหขอสวนนิดนึงขอสวนนิดนึงเป็นยังไงครับเจ็บโอ้ยเจ็บยังเจ็บเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงมันสวนมาเฮ้ยขอปั๊มยาก่อนเฮ้ยลบก็โอ้โหมันลุมเดี๋ยวขอปั๊มยากล่องนึงก่อนใจเย็นนะโหลขันปั๊มกล่องนี่ได้สู้ตายเบิร์ดแถวผมจังหวะนี้ยังไงปั๊มยาแล้วไอ้วอเหลืออีก1กล่องผมมันปาระเบิดมาไม่ทันแล้วป่าขึ้นเว้ยมีระเบิด1 ลูกแล้วยังไงจกปืนลุดออกมายังไม่โดดออกมาอย่างโดดออกมาอย่างครับโดดออกมาอย่างเรียบร้อยดาวหนึ่งผมจังหวะนี้ยังไงระเบิดเพื่อนโอ้โหมันยิงอะไรเอากดผิดทาขวมันไปล็อกตัวล้มเฉยเอายังไงเหลือตัวสุดท้ายอยู่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่เรียบร้อยแตกเบิร์ตตี้ครับผมเรียบร้อยล่าก่อนกันเลยทีเดียวเจ้ โอ้โห บอกเลยว่านัวสัตว์รัสเซียกันเลยทีเดียวครับผม มันก็ยินว่าโหดปวดพวกโม่แจกนะ โอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้แบบไม่นัวคนแบบ ยิง กันเลยทีเดียวครับผม MC ท่วงไหมนะผมบอกเลยว่าเก็บกว่าจะได้เนี่ยโอ้โห ต้องเล่นให้ชนะนะไอ้โหมดไอ้กินเรียบเนี่ยชนะกินเรียบนะผม กว่าจะได้มานะผม ก็ <coughs> เกือบไม่ได้นั่นแหละก็ไปนั่งทำเกือบ3 ชั่วโมงอ่ะเหรอโอ้โห บอกเลยว่า สวยงามพระราม8กันเลยทีเดียวผมเกมนี้ก็ฆ่าไป13 kill แล้วผม kill รวมก็25ตัวนะผมโอ้โห โหดสัตว์ประหลัดบอกกันเลยทีเดียวครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมโอ้ยก็พอได้หน่วยเนาะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะผม เป็นยังไง เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่15นะผมซึ่งเป็นวันที่ผมก่อตั้งช่องนี้นะจ๊ะก็ รู้สึกแบบว่า หดหู่ยังไงไม่รู้ ก็ จะเอายังไงดีล่ะท่านผู้ชม จะทำต่อดีไหมหรือว่าพอแค่นี้ผม ตอนแรกที่ผมทำนะขอเล่าอะไรสักหน่อยให้ท่านผู้ชมได้ฟังFC ตัวจริงต้อง <coughs> จำได้นะผม ก็ได้ก่อตั้งวันที่15เมษายนนะครับผมเมนบ่ล่ะเมษายนนั่นแหละ ปี 2561 นะผมซึ่งปีเมื่อกี้ก็ครบมาปีหนึ่งแล้วกับอีก1วันนะผมก็ซึ่งแบบว่า โอ้โห ก็ผ่านมา1ปีกับอีก1วันก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่แบบว่าบางคนก็ติดตามกันตั้งแต่100 sub หรือ500 sub หรือ1,000 sub หรือ10,000 sub นะผมก็ขอบคุณมาก บางคนนี่ก็หายไปแล้วคนดูก็ไม่เป็นไรนะผม ก็อยากขอบคุณทุกท่านที่ ยังดูอยู่นะครับผม ซึ่งบางทีก็ทำคลิปไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอรับไพร่อิหลีนะผมก็อยากทำคลิปแล้วมันสนุกสนุกอยู่นั่นแหละ แต่ก็ บางทีก็ทำสุดความสามารถแล้วแต่ก็ <laughs> บ่นอะไรของกูเนี่ยฮัลโหล ตอนที่ทำคลิปแรกๆก็แบบว่าหวังไว้แค่แบบว่า1ปีจะทำให้ได้ 1,000 sub นะผมแต่ว่ามันมาถึง100,000 sub ได้ยังไงไม่รู้ครับผม เฮ็ดคลิปกระโปกกระโบกกะโหลกกะล่ามันก็แสน sub เสยผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงทุกวันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรจะขอบคุณอีกแล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสามารถเติบโตไปได้ถึงล้าน sub หรือเปล่าหรือผมจะแบบว่า หมดกำลังใจก่อนนะผมก็รอติดตามเอานะผมถ้าผมทำคลิปก็แสดงว่า ยังเหลือแรงอยู่เหลือกำลังใจอยู่แต่ว่าถ้าคลิปไม่ลงก็แสดงว่าไม่มีกำลังใจจะทำแล้วนะครับผมก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูต่อนะผม ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยกันถ้าท่านรู้สึกยังไงถ้ารู้สึกชอบในช่องนี้หรือไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านจะ คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ ติดตามกันจนจบคลิปนี้ผมก็บ่นมาหลายนาทีแล้วล่ะก็ <sighs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุยนะครับผม สำหรับวันนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายอีกอย่างหนึ่งนะผมสำหรับใครที่อยากดูไลฟ์สดก็ตามมาดูได้ที่ Nemo TV นะผมเพราะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ก็ตามมาได้ผมก็จะไลฟ์สดประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปหรือ ถ้าบางวันก็3 ทุ่มประมาณนี้แหละหรือถ้าไม่มาก็ขออภัยด้วยก็ตามมาดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมถ้าสำหรับใครที่อยากดูเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย